สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันศุกร์ที่ หกเดือนธันวาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับซึ่งจะตรงกับวัน ขึ้นหกค่ำเดือนอ้ายปีมะโรงนะครับผมนะวันนี้นะครับเป็นวันศุกร์นะเป็นเทพแห่งการศิลปะนะเทพเจ้าแห่งกามารมณ์เพราะฉะนั้นแล้ว นะครับวันศุกร์นั้นจึงมี ความสนุกสนานร่าเริงนะครับแล้วก็นะชอบร้องรำทำเพลงนะฮะ คนวันศุกร์จะเป็นคนมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามเพราะฉะนั้นต้องแต่งตัวสวยๆนะฮะสีประจำวันศุกร์คือสีฟ้านะครับแต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะครับผมคนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้กับอาจารย์ด้วยก็แล้วกันนะครับ นะ เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่า ขอเคลียร์พลังงานนะครับดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับเช็คอย่างละเอียดกับดวงของคุณเองนะครับลึกๆนะโดยใช้ศาสตร์ โบราณก็คือมหาสัตตเลขเจ็ดตัวเก้าฐานและนะครับ ใช้ศาสตร์ไพ่ยิปซีในการเจาะดวงชะตาคำถามที่คุณอยากรู้ทุกๆเรื่องนะครับมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับสนใจโอนเงินจองคิวไว้ที่ inbox ของ TikTok หรือว่า ทุกๆแพลตฟอร์มที่คุณรับชมไว้ได้เลยนะครับผมสีนำโชคนะครับของวันนี้ดึงดูดโชคลาภก็จะเป็น สี ม่วงนะครับส่วนสีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักจะเป็นสีชมพูนะครับสีที่ดึงดูดในเรื่องของ การอุปถัมภ์และก็นะครับการงานนะครับว่าจะเป็นสีส้มและสีเหลืองนะครับนะส่วนสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีเทาดำเลขนำโชคของวันนี้ได้แก่เลขหกเลขสองเลขสามเลขห้าเลขเก้า และเลขสี่ครับผมอ่ะสาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะครับทุกท่านนะฮะแล้วก็ นะใครชมจนจบใครกดไลค์กดใจกดแชร์นะครับขอให้ครูบาอาจารย์เปิดโชคเปิดลาภนะครับเปิดความโชคดีให้กับทุกๆท่านเลยนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ในวันนี้ได้ไพ่ โอ้ว้าวนะครับนะ The World วันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมถือว่าแฮปปี้นะครับมีงานดีๆเข้ามามีเงินเข้ามาโดยภาพรวมนั้นนะครับงานดีมากเลยนะครับในช่วงนี้จะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองแต่ว่านะครับ ตัวคุณเองนั้นนะต้อง แต่งตัวสวยๆดูแลตัวเองดีๆนะครับผมเพื่อเสริมเสน่ห์เนาะการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับอุดมสมบูรณ์จะคว้าไปทางไหนก็มักจะได้เงินได้ทองนะครับ สุขภาพนะครับวันนี้นะให้ระวังเรื่องการทานน้ำน้อยนะครับบำรุงร่างกายกันหน่อยเนาะความรักคนโสดนะครับวันนี้จะมีคนเข้ามาชอบเยอะนะครับก็เลือกเอากันละกัน คนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักมีความสุขแฮปปี้แต่คุณเป็นคนที่ขี้งอนหน่อยนะก็ต้องพูดคุยกันนะครับนะต้องเข้าใจกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปถวายน้ำฉันน้ำใช้ไหว้พระปางถวายเนตรเพื่อเป็นการเสริมโชคลาภให้ตัวคุณเองนะครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ The Hierophant นะครับเป็นไพ่พระสังฆราชวันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมนั้นจะเริ่มดีขึ้นจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์และช่วยเหลือนะครับ ก็ขอให้วันนี้นะฮะหมั่นทำบุญทำกุศลกับครูบาอาจารย์พ่อแม่อะไรประมาณนี้นะครับ นะการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะจะได้รับนะโชคลาภจากผู้ใหญ่นะครับสุขภาพนะครับวันนี้นะเริ่มดีขึ้นเนาะนะครับแต่ก็อาจต้องระวังในเรื่องของกระเพาะอาหารความรักคนโสดนะครับในวันนี้จะมีผู้ใหญ่แนะนำความรักดีๆมาให้คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักของคุณนั้นแฮปปี้มีความสุขนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ถวายสังฆทานอันมีน้ำฉันน้ำใช้นะครับมีหนังสือธรรมะด้วยอะไรด้วยก็จะดีนะครับนะแล้วก็ไหว้พระปางห้ามญาติเป็นปางประจำวันจันทร์เพื่อที่จะเสริมดวงชะตานะครับเสริมโชคลาภให้ได้ดีขึ้นนะครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่สิบถ้วยวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับโดยภาพรวมนั้นถือว่าดีมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์และช่วยเหลือนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะการเงินสามารถแก้ปัญหาได้แล้วก็เงินนั้นมาดีเลยทีเดียวนะครับสุขภาพนะครับวันนี้นะความเครียดความกังวลก็จะคลี่คลายลงไปออกกำลังกายกันด้วยนะครับความรักคนโสดวันนี้คุณจะได้เจอคู่ที่ถูกอกถูกใจนะครับหรือว่าความรักนั้นเริ่มสมหวังคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะแฮปปี้มีความสุขนะเขาเรียกว่าความรักที่สมบูรณ์แบบนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางไสยญาตินะครับแล้วก็ถวายสังฆทานอันมีนะครับถ้ามีอาหารด้วยก็จะยิ่งดีนะครับผมนะพวกข้าวสารอาหารแห้งอะไรประมาณนี้อาหารสดด้วยก็ดีครับเพื่อเป็นการนะครับบำรุงเขาเรียกว่า ดวงตัวเองให้มีกินมีใช้นะครับท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนนะครับได้ไพ่ The Emperor วันนี้กิจการงานของคุณนั้นเริ่มมีการปรับตัวในทางที่ดีขึ้นโดยเฉพาะนะครับ จะได้โชคลาภหรือว่าได้งานจากผู้หลักผู้ใหญ่การเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะเงินนั้นกำลังจะมานะครับนะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะสุขภาพนะฮะวันนี้แข็งแรงนะครับบำรุงร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะดูดีจะมีพ่อสื่อแม่ชักนะครับชักนำให้คุณได้เจอกันเนาะคนที่มีคู่ครับวันนี้ปัญหาความรักนะครับก็จะคลี่คลายไปแล้วนะครับความรักมีความสุขนะครับจะได้อะไรดีๆจากคนรักของคุณอย่างแน่นอนครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือสวดมนต์ไหว้พระนะครับและที่สำคัญนะพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับนะท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดี ได้ไพ่นะ อ่านะ ไพ่แห่งการรอคอยราชินีถือถ้วยกิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมนั้นต้องใจเย็นๆครับนะอย่าใจร้อนนะครับค่อยๆปรับตัวทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จะมีเงินเข้ามานะแต่ต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังอาการปวดตาปวดคอปวดบ่านะครับ ความรักคนโสดนะครับวันนี้เป็นไพ่แห่งการรอคอยต้องใจเย็นๆนะครับนะความรักกำลังจะมาแต่ว่าช้าหน่อย คนที่มีคู่นะครับวันนี้นะความรักของคุณมันไม่ค่อยได้ดั่งใจเนาะที่มีอยู่ก็อาจจะแบบว่ารู้สึกว่าเออมันยังไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้ต้องใจเย็นๆนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้มันนั่งสมาธิสวดมนต์นะครับแล้วก็ไปไหว้พระปางสมาธิด้วยก็จะช่วยเสริมดวงชะตาได้เป็นอย่างดีนะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่นะฮะโอ้โห Judgment วันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมถือว่าเริ่มดีขึ้นนะครับแต่ว่านะให้ระวังเรื่องของอารมณ์และความคิดเยอะนะครับปัญหาที่จะเกิดขึ้นนั้นเกิดจากอารมณ์ตัวคุณเอง นะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้จะใช้จะจ่ายอะไรต้องระมัดระวังหน่อยนะนะเพราะเป็นไพ่เจ้ากรรมนายเวรอาจจะเสียเงินได้นะครับต้องทำบุญก่อน นะสุขภาพวันนี้ให้ระวังโรคเก่าๆที่จะกลับมานะครับความรักคนโสดนะครับในวันนี้นะนะครับไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่นะครับระวังปัญหาที่จะเกิดขึ้นคนที่มีคู่นะครับให้ระวังความ ขัดแย้งนะครับที่ไม่จำเป็นเลยนะหลีกเลี่ยงได้ก็ดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับนะแล้วก็ไปใส่บาตรนะครับหรือว่าไปเสริมดวงด้วยการ ถวายสังฆทานบ้างก็จะดีนะครับโดยเฉพาะสังฆทานยานะครับผม ท่านที่เกิดในวัน เสาร์ครับ ได้ไพ่ The Justice นะครับวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมนะครับให้ระวังเรื่องของการขัดแย้งการทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงกันนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับถ้าจะเซ็นสัญญาอะไรต้องระมัดระวังในเรื่องของการเซ็นสัญญาดีๆนะครับ สุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังอาการน้ำเหลืองเสียนะครับมีปัญหาในเรื่องของภูมิแพ้ความรักคนโสดนะครับนะวันนี้นะยังไม่ค่อยสมหวัง กำลังชั่งใจอยู่ในเรื่องของ อาการที่จะคบใครดีนะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้นะนะให้ระวังการมีปากเสียงครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีหลักการของตัวเองนะครับต้องใจเย็นๆวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกจัดการหิ้งบูชาดีๆนะครับเพื่อให้ดึงดูดความโชคดีให้กับคุณนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับนะวันนี้ลาไปแล้วนะครับโชคดีมีความสุขร่ำรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ